เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก เราต้องฝึกตน ขัดเกลากิเลสสัลเลขธรรม เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูดมิจฉาวาจาต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ บางทีเราก็ไปว่าใครไม่ได้ไปสั่งสอนใครไม่ได้ พระองค์บอกสัลเลขธรรมคือทำเครื่องขัดเกลากิเลสเนี่ย เห็นใครประพฤติปฏิบัติไม่ดีเป็นอกุศลเราก็โน้มมาในใจละเราจะไม่ทำ นี่เรามีสัลเลขธรรมละ ทำเครื่องขูดเกลา เวลาโยมนั่งสมาธิได้ฌานหนึ่งสองสามสี่พระศาสดาบอกว่าเธออย่าคิดว่าเธออยู่ด้วยธรรมะอันเป็นเครื่องขูดเกลานะ เธอแค่อยู่ด้วยวิหารธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขเท่านั้น ยังไม่ได้ขูดเกลากิเลสออกเลย แต่ถ้าเธอมีสัลเลขธรรมอย่างเนี้ยพยายามไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ไม่ยกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน ไม่หัวดื้อไม่ตระหนี่ไม่มีมายา นี่กำลังเป็นผู้ขูดเกลากิเลสตัวเองละ